สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ พบกันยามเย็นค่ะวันอาทิตย์นะคะ ก็พามาชมบอนสีสวยๆกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้จะพาชมแม่พันธุ์ด้วยแล้วก็มีต้นลูกมาแบ่งด้วยนะคะ สนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถ รับชมแล้วก็จดชื่อสายพันธุ์ไว้ได้นะคะ โทรหาหนูที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ นี่ด้านหน้ากล้องนี่จะเป็นหางหงโบราณนะคะ ใบยาวนะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็น ฮองเฮานะคะฮองเฮา แดงเงาเงานะคะ อันนี้พอเพิ่งรดน้ำไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ ใบยาวๆสีโทนขาวนะคะ เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะอันนี้เพาะจากเมล็ด นี่ค่ะอันนี้จะเป็นกันหาชาลีนะคะ นี่อันนี้สีสวยค่ะ เวลากัดสีจะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะมีแบ่งเป็นต้นลูกนะคะ ต้นละเจ็ดสิบนะคะ กันหาชาลีเนี่ยค่ะอันนี้เพชรมณีนะคะ นี่เพชรมณีตอนนี้ก็จะมีแบ่งเป็นต้นลูกนะคะ ไม้ชนิดนี้เป็นไม้กัดสีนะคะ ตอนเด็กๆก็เป็นสีเขียวนะคะ มีต้นลูกแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบตอนเด็กๆจะเป็นสีแบบนี้ค่ะ คือเขาจะเขียวมาทั้งใบเลยนะคะ มีแบ่งเจ็ดสิบค่ะ หนุมานประสานกายนะคะ กระถางละ อันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนุมานประสานกายค่ะ อันนี้หนุมานเชิญธงนะคะ นี่ตอนกัดลายเต็มเนี่ย พื้นจะกัดออกเป็นสีชมพูนะคะ นี่ หนุมานเชิญธงนะคะ ก็พื้นกัดชมพูค่ะสวยนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆนะคะ พื้นใบจะเป็นสีขาว แบบนี้นะคะ โตกัดเต็มจะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คือหนุมานเชิญธงตับรามเกียรติ์นะคะ วันนี้มีต้นลูกมาแบ่งอยู่ที่หกสิบนะคะ ตอนเด็กก็จะเป็นสีขาวๆมาก่อนนะคะ พอโตกัดพื้นชมพู อันนี้สีปาดนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ สีปาดเป็นไม้เก่านะคะ ทรงใบยาว นี่นะคะ ก็ตอนนี้มีเป็นต้นลูกนะคะ ตอนเด็กๆพื้นจะเป็นขาวๆเลยนะคะ ขาวใบยาวแบบนี้นะคะ พอโตขึ้นพื้นจะเป็นสีชมพู เริ่มกัดชมพูค่ะ อันนี้มีแบ่งสี่นิ้วหกสิบนะคะ ชื่อสีปาดนี่ค่ะ อันนี้พิษณุโลกนะคะ พิษณุโลกสวยมากเป็นใบยาวนะคะ ตับจังหวัด อันนี้จะมีแบ่งเป็นต้นลูกอยู่ที่เจ็ดสิบเท่านั้นนะคะ พอเม็ดขึ้นนะคะ พื้นจะสวยเพราะว่าตอนเด็กๆพื้นมันจะออกเขียวๆนะคะ ดูใบล่างๆเขา แต่ว่าพอเม็ดขึ้นพื้นจะกัดออกแดงๆด้วยนะคะ ใบยาวสวย อันนี้คือพิษณุโลกค่ะ นินไอเยรานะคะ ไม้โทนเข้มเลย ใบสะโพกเขาจะกว้างๆนะคะ อันนี้ก็จะมีต้นลูกแบ่งอยู่ที่หกสิบนะคะมีไซส์ต้นลูกไซส์เล็กเริ่มออกแล้วนะคะนินไอยราค่ะไม้โทนเข้ม นี่ค่ะอันนี้ปีกหงส์นะคะเวลากัดเต็มจะเป็นแบบนี้ค่ะสวยมากนะคะร่างเต็มเขาปีกหงส์เนี่ยตอนเด็กๆเขาจะเป็นแบบกัดมานะคะเป็นไม้กัดสีค่ะแต่ตอนเด็กเลยจะเขียวเลยนะคะนี่ตอนนี้มีต้นลูกแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับปีกหงส์ก็จะเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ปีกหงส์นะคะปีกหงส์อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะอันนี้แม่สวยมากนะคะสำหรับปีกหงส์เวลาโตขึ้น อันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะมีจำนวนให้นะคะสำหรับปีกหงส์ นี่เริ่มกัดแล้วค่ะเพราะว่าตอนเด็กเนี่ยค่ะสังเกตใบล่างจะเขียวมาก่อนเลยนะคะนี่อันนี้สวยมากเลยใบดกดกอันนี้คือพวงซับนะคะพวงซับ นี่ตอนนี้มีไซส์ที่แบ่งอยู่ที่ห้าสิบนะคะพวงซับไม้ชื่อดีมากเลยนะคะ นี่เวลาโตขึ้นสวยนะคะใบใหญ่ เนี่ยค่ะ อันนี้คือพวงซับนะคะสีแปลกสวยค่ะนะคะนี่คือสุดปรารถนานะคะยิ่งโตยิ่งสวยค่ะเม็ดเขาจะกัดถี่ขึ้นนะคะสุดปรารถนา นี่ตอนนี้ก็จะมีเป็นไซส์สี่นิ้วแบ่งนะคะสี่นิ้วก็กัดสีมาแล้วด้วยนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะ อันนี้โชคลำซ้ำค่ะด่างๆนี่นะคะอันนี้ทองประกายแสดนะคะต้นละห้าสิบนะคะทองประกายแสดสีจะออกส้มๆแดงๆนะคะกัดสีเรียบร้อยเลยนะคะทองประกายแสดไม้เก่านะคะ อันนี้จะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะ นี่แต่อันนี้หน้าเขาจะไม่ค่อยออกชมพูนะคะไม่ค่อยได้แสงใครรับนะคะหนูขออยู่ที่สี่สิบนะคะเศรษฐีสุพรรณสี่สิบนะคะ นี่ค่ะถ้าแบบว่าช่วงไหนที่แบบไม่ค่อยมีแดดหรือว่าแสงไม่พอเนี่ยสีเขาจะ drop ลงนะคะนี่อันนี้สวยมากนะคะอันนี้คือเพชรคุ้มนะคะเพชรคุ้มไซส์นี้จะอยู่ที่แปดสิบนะคะกาสีมาแล้วแล้วเม็ดเด่นขึ้นมาเลยนะคะเพชรคุ้มค่ะสวยมากนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้ค่ะเป็นใบไทยบอนโบราณนะคะชื่อว่าเพชรคุ้มค่ะเนี่ยค่ะองค์หญิงอนัญญาพนาวันนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะสีเขาเข้มแล้วป้ายมาด้วยนะคะไม้ชนิดนี้เป็นไม้ใบใหญ่ๆใบไทยนะคะ อันนี้องค์หญิงอนัญญาพนาวันป้ายด้วยค่ะนู่นนะคะอันนี้คือหนุมานเชิญธงนะคะร่างเต็ม สวยมากๆเลยนะคะ นี่นางสุชาดานะคะใครรออยู่ตอนนี้ต้นลูกมีออกแล้วนะคะตอนเด็กต้นลูกจะขาวๆมาก่อนนะคะยังไม่มีลายแบบนี้นะคะก็จะมีแบ่งอยู่ที่สามสิบห้านะคะนางสุชาดาเดี๋ยวหนูเอาต้นลูกให้ชมค่ะค่ะอันนี้นางสุชาดานะคะจะอยู่ที่สามสิบห้าบาทนะคะตอนนี้เริ่มมีออกมาแบ่งอีกรุ่นหนึ่งแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่รออยู่นะคะอันนี้คือนางสุชาดานะคะใครรับนะคะขออยู่ที่สามสิบห้าค่ะ อันนี้ก็เหลืองนะคะเหลืองมณีรัตน์ ไซส์นี้จะอยู่ที่เจ็ดสิบนะคะสำหรับเหลืองมณีรัตน์ก็จะเป็นไม้เหลืองนะคะเข้มๆแล้วก็จุดเป็นสีแดงนะคะเหลืองมณีรัตน์นะคะอันนี้ไม้เหลืองนะคะมีชื่อว่าเหลืองวันชนะนะคะ วันชนะจะข้างในชมพูนะคะเส้นขาวอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะสำหรับเหลืองวันชนะค่ะ อันนี้พระนางสุจิตตานะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะพระนางสุจิตตาเป็นไม้ใบยาวค่ะกัดสีออกชมพูอมส้มๆหน่อยนะคะอันนี้ก็เริ่มกัดมาแล้วใกล้เต็มแล้วค่ะ นี่นะคะพระนางสุจิตตาหมอปริญญานะคะฟอร์มนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะป้ายสวยค่ะ ป้ายชัดเจนมาเลยนะคะหมอปริญญานะคะ สวยมากนะคะใบเหมือนรูปหัวใจเลย สะโพกเขา เนี่ยค่ะประมาณนี้เลยแล้วก็หูใบชิดกันนะคะไก่แก้วมาลายทองนะคะอันนี้กระถางละแปดสิบนะคะเป็นตระกูลไก่นะคะไก่แก้วมาลายทอง กัดสีแล้วด้วยนะคะสีสวยมากนะคะอันนี้ค่ะเป็นลูกไม้นะคะสีออกหวานๆเลยเป็นชมพูอมม่วงนะคะให้ไปต้นละห้าสิบนะคะสำหรับลูกไม้สีโทนชมพูอมม่วง นี่นะคะสีสวยนี่เนตรนารีค่ะไม้ด่างนะคะต้นละแปดสิบนะคะสำหรับเนตรนารีนี่นะคะอันนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะโทนสีจะออกไปทางโทนส้มๆนะคะมีหัวใบเปิดๆด้วยนะคะ นี่ใครรับหนูขออยู่ที่ห้าสิบนะคะสำหรับลูกไม้โทนส้มๆนะคะแล้วใบไม่ใหญ่ค่ะตัวนี้ใบ เล็กๆนะคะใบดกๆหนูขอเรียกเขาว่าลูกไม้ส้มแล้วกันนะคะใครรับนะคะอ่าสามารถโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทรศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สามนะคะต้นละห้าสิบค่ะอ่าดารานพรัตน์นะคะ นี่ไซส์นี้จะอยู่ที่แปดสิบนะคะให้ราคาโปรพิเศษปีใหม่นะคะสำหรับดารานพรัตน์นะคะแปดสิบบาทป้ายสวยๆเลยนะคะนี่ค่ะ ทรงสวยมากอันนี้มีจำนวนนะคะใครสั่ง รับกี่ต้นแจ้งหนูได้เลยนะคะดารานพรัตน์นะคะเจ้าสาวอันนี้ก็ไม้ป้ายเหมือนกันนะคะอยู่ที่แปดสิบนะคะเจ้าสาวก็จะป้ายชมพูนะคะยิ่งโตยิ่งป้ายเข้มค่ะอันนี้อันนี้เทพอัสดงนะคะเทพอัสดงไม้ทนดำเขียวนะคะให้ไปต้นละห้าสิบนะคะสีสวยมากนะคะแล้วใบหูชิดใบหนาเลยนะคะเทพอัสดงนะคะเป็นไม้เก่าค่ะนี่ค่ะอันนี้แววมายุรานะคะกระถางละห้าสิบนะคะเป็นไม้กัดสีบอนเก่านะคะเวลาโตก็จะกัดสีชมพูชมพูนะคะสีสวยมาก นาลีบูรพานะคะป้ายค่ะ นี่ป้ายชมพูสวยๆเลย อันนี้ขออยู่ที่ห้าสิบนะคะ นาลีบูรพา ไม้ป้ายบอนเก่านะคะ ป้ายสีชมพูแล้วตรงเขียวๆก็กัดสีมาด้วยนะคะ นี่ค่ะใบแข็ง อันนี้เท้ารำไพนะคะ ป้ายสวยๆเลย นี่อันนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบนะคะ เท้ารำไพป้ายแบบชัดๆมาเลย นี่ค่ะ ตระกูลไม้เก่านะคะ เท้ารำไพเท้าหิรันนะคะ อันนี้มานีล้อมเพชรนะคะ ด่างหน้าสวยเลย อันนี้ขออยู่ที่ อ่าให้ไปเก้าสิบนะคะ ตัวนี้มณีล้อมเพชรค่ะ ด่างชมพู แล้วก็จะมีด่างประมาณนี้ค่ะ ด่างน้อยลงมาหน่อย อันนี้ขออยู่ที่แปดสิบนะคะมณีล้อมเพชรนะคะ เทพบุตรนะคะ เทพบุตร นี่กลมด่างกลมป้ายนะคะ สวยมาก อันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เป็นไม้หายากนะคะ เทพบุตร สีจะหวานๆหน่อยแล้วก็ป้ายมาด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นจังหวัดค่ะ กาญจนบุรีนะคะ ใบกลม นี่อันนี้หนูให้อยู่ที่กาญจนบุรีให้ไปต้นละแปดสิบนะคะแปดสิบสวยมากนะคะ นี่อันนี้พิกุลทองค่ะ ไม้เก่าเลย เริ่มกัดลายมาแล้วนะคะ พิกุลทองให้ไปกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ เป็นไม้เก่า นี่นะคะเผื่อใครสะสมไม้เก่านะคะ บัวหิมะนะคะ ต้นละห้าสิบนะคะ บัวหิมะจะเป็นกลมขาวนะคะ สวยมากแล้วพอโตขึ้น จะเห็นได้ว่าเริ่มมีชมพูและเลือกขึ้นมานะคะ อันนี้คือบัวหิมะนะคะ ต้นละห้าสิบค่ะเนี่ยค่ะกันหาชาลีตอนเด็กๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พอโตขึ้นกัดสีนะคะ สวยมาก อันนี้อยู่ที่เจ็ดสิบนะคะ กันหาชาลีนะคะหนุมานออกศึกนะคะ ก็มีมาแบ่งด้วยสี่นิ้วนี่กัดลายมาแล้วด้วยนะคะ ต้นละห้าสิบนะคะ นี่ใบเบ้อเร่อเลยนะคะ สวยมากแล้วเป็นใบกลมด้วยนะคะ กลมใหญ่เลย นี่ค่ะ อันนี้ก็สวย หมอจินดานะคะ ใบเหมือนรูปหัวใจเลยนะคะ หูใบชิดหูใบเกยกันเลย อันนี้คือหมอจินดานะคะ มีแบ่งหกสิบนะคะเนี่ยค่ะ ดารานะคะ สวยมาก ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะอันนี้ นี่สุชาดานะคะ เดือนมีนาคมนะคะอันนี้เดือนมีนาคม ตับเดือนนะคะ ตับเดือนอันนี้มีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเดือนมีนาคม แล้วก็อันนี้จะเป็นแตงโมนะคะ นี่แตงโมเปลือกบางเลย เหลือเขียวแบบขอบๆอันนี้คือเต็มฟอร์มเลยนะคะ แตงโมจะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาโตแบบเต็มฟอร์มเลย แดงจะเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ แตงโมนะคะ นี่ค่ะ บางใหญ่ใหญ่จริงๆค่ะใบใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสุดปรารถนานะคะนะคะ อันนี้คือสาวนครหลวงนะคะ ใบแข็งแข็งเนี่ยค่ะ เวลาโตเต็มที่ นี่อันนี้หนูจำชื่อไม่ได้นะคะ ชื่ออะไรไม่จำไม่ได้ นี่สีสวย นี่ก็หมอปริญญานะคะ ตอนนี้มีต้นลูกแบ่งอยู่ที่แปดสิบนะคะ หมอปริญญาใบแข็งค่ะเป็นไม้ปลายด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถจดชื่อสดสายพันธุ์โทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ